สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนู และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีธนูครับ รวยสุขสำเร็จมั่นคง หลายคำถามที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ วันนี้เรามาเรียนรู้ดูไพ่กันนะครับ กับคำถามใบที่หนึ่งครับ ทำอย่างไรถึงจะรวยนะ ราศีธนูคำถามนี้เชื่อว่าราศีธนูทุกท่าน ต้องเคยพูดหรือกล่าวถึงประโยคนี้ ทำอย่างไรถึงจะรวยไพ่ทาโร่บอกว่าไง ต้องจริงจัง ต้องทุ่มเท เจ็ดไม้ เรามาดูในความหมายของเจ็ดไม้กัน เอ๊ะ เจ็ดไม้บอกอะไรกับเรา เจ็ดไม้คือในเรื่องของความพยายาม มันบอกอะไรได้อีกไหม ทำอย่างไรจึงจะรวย คือความต่อเนื่อง ความพยายาม ราศีธนูมักจะทำอะไรที่มันแบบหยุดครึ่งครึ่งกลางกลาง ใช่ปะ มันต้องมีการทำต่อเนื่อง แต่เรารู้นะ ทำต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่ามันไม่สนุก มันไม่ชอบ มันเบื่อหน่าย คุณต้องหาแรงบันดาลใจ เจ็ดไม้ ต้องผ่านบททดสอบ การที่จะ ทำอย่างไรถึงจะรวย ต้องลงมือทำอย่างจริงจังไง เออ แล้วเจ็ดไม้เนี่ยทำอะไรล่ะ อย่างจริงจังของสะสมครับ เจ็ดไม้ผมแนะนำเป็นเรื่องของการสะสมเนี่ย จากภาพนะ คนคนนี้กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับไม้ มีไม้จำนวนมากอยู่ข้างหน้ากำลังจัดเรียง กำลังจัดระเบียบ กำลังจริงจัง หลาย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 ความหมายบอกว่าสู้หลังชนฝา แต่จริงๆแล้วถ้าเราดูจากภาพ ราศีธนูเป็นราศีที่ชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สะสมประสบการณ์ คุณก็เอาประสบการณ์ที่คุณมีอยู่มาถ่ายทอด ได้ไหม เออ สะสมประสบการณ์ เพราะ เพราะว่าเจ็ดไม้คือการสะสมสิ่งต่างๆไว้ อืม แล้วก็ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำ คุณผ่านประสบการณ์มาแล้ว คุณเอาประสบการณ์ที่คุณลงมือทำนั้น มาถ่ายทอดเรื่องราวขายเป็นวิทยาการความรู้ไง รวยเพราะความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นเจ็ดไม้ครับ ราศีธนูคุณมีความสามารถอะไรนั่นคือ สิ่งที่จะทำให้คุณรวยได้ ด้วยความสามารถพิเศษ แต่ความสามารถพิเศษคุณต้องเอาจริงเอาจังนะ อันเนี้ยราศีธนูไม่ได้กำหนดอาชีพว่าคุณจะทำอาชีพอะไร แต่ขอให้เป็นอาชีพที่คุณถนัด และเป็นอาชีพที่คุณรัก แล้วเป็นอาชีพที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาวฝึกฝนทำมาจนเชี่ยวชาญแล้ว นั่นแหละ พูดถึงอาชีพหนึ่งแล้วคุณจะร้องอ๋อเลยก็คือโคชชิ่ง ราศีธนูเองคุณมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสอน การบอกการโคชชิ่ง เพราะว่าคุณได้ลองทำมาแล้วทำเสร็จปุ๊บคุณได้ผ่าน บททดสอบบอลกระบวนการอะไรปุ๊บคุณรู้แล้วอ๋อฉันเอามาถ่ายทอดให้กับคนที่ยังไม่เคยทำมาก่อน มันเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์มันเอาประสบการณ์มาทำให้เกิดโน้ตฮาวความรู้ครับ โดยด้วยความสามารถพิเศษเฉพาะตน ทำอย่างไรจึงจะมีความสุข ใบที่สองครับเมื่อคุณรวยด้วยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเฉพาะตนทำอย่างไรถึงจะมีความสุข คุณมีความสุขกับการที่คุณได้ทำ ใช่ปะ มีความสุขกับการที่คุณได้รับผิดชอบมีคุณค่าได้ช่วยเหลือคนอื่นๆทุกอย่างฉันแบกรับไว้เอง ราศีธนูครับ ความสุขของคุณคือความรับผิดชอบ อ่ายิ่งมีความรับผิดชอบมากคุณรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่า พอคุณมีคุณค่าคุณก็จะมีความสุข ความสุขของคุณคือการได้รับใช้ รับใช้คนอื่นๆบริการคนอื่นๆทำให้คนอื่นรู้สึกพึงพอใจความสุขของคุณอยู่ตรงนี้สุขที่ได้ทำความสามารถของคุณเองบวกกับ สิ่งที่คุณได้ทำโอ้โหมันมีความสุขในงานที่ทำจังเลยนะ รักทำได้ทำในสิ่งที่รักด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย แล้วทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จครับไอ้ที่ว่ามาสองใบเนี้ย ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จครับ คุณต้องรักมันก่อนคุณต้องเข้าใจในสิ่งที่คุณทำก่อนราชินีถ้วยบริหารจัดการบริหารจัดการความรู้สึก ถึงจะสำเร็จ คุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ แล้วสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่ากับบุคคลอื่นๆเพราะว่าอะไรมันมีคุณค่าคนอื่นมีความต้องการเขาก็จ่ายเงินให้คุณเยอะ พอเขาจ่ายเงินให้คุณเยอะคุณก็ต้องทำมากคุณก็มีความสุข เห็นไหมมันก็วนเวียนวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะ ดังนั้นทำอย่างไรจึงจะมีความมั่นคง ถามหาความมั่นคงไพ่บอกว่า The Sun ขอให้คุณมีความสุขที่ได้ทำเถอะทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงแน่นอนอยู่แล้ว ขอเพียงคุณทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์มีความสุขสนุกกับการทำสิ่งที่คุณทำไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ไม่สามารถก๊อปปี้ได้มันมีสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความมันมีคุณค่าทางใจมันเป็นที่ที่ต้องการ เห็นไหมเงินไหลมา คุณได้ทำงานสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่า ความมั่นคงคือความสุขที่คุณได้ทำ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวพันตั้งแต่ใบแรกเลยนะราศีธนูเพราะว่าอะไรคุณมีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนอื่นเขามีความสุขไง เพราะฉะนั้นความมั่นคงของคุณคือการที่คุณได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขของคุณของคนที่คุณนะให้บริการได้เห็นความสุขของลูกค้าของคุณ ได้เห็นความสุขของผู้ที่สนับสนุนคุณ นะ ค่อนข้างจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเลยนะราศีธนูแต่ละใบนี่สอดคล้องกันมากเลยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองนี่แหละ ความสามารถของคุณเองนี่แหละ เออประสบการณ์ของคุณเองนี่แหละมันจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะตัวคุณเอง ขอให้คุณมีแรงมีกำลังใจมองโลกในแง่ดีมีพลังในการขับเคลื่อนแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ